เรื่องย่อซีรีส์วายแค่ที่แกง Only Boo ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง GMM ยี่สิบห้า และรับชมได้ทาง YouTube GMMTV Official เริ่มออกอากาศตอนแรก วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ หมู เด็กหนุ่มม.ปลาย ผู้มีความฝันใฝ่ที่อยากจะเดบิวต์เป็นศิลปินบอยแบนด์ให้ได้ แต่หมูนั้นเรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่เต้น จึงทำให้การเรียนตกต่ำถึงขีดสุด หมูย้ายโรงเรียนจากกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัด โชคชะตาทำให้หมูได้มาเจอกับแกง ชายหนุ่มผู้ช่วยชีวิตหมูไว้หลายครั้งหลายครา เป็นคนปากร้ายที่ใจดี หมูได้มาเจอกับแกงที่โรงเรียน ในฐานะคนขายข้าวแกง ความใจดีของแกงทำให้หมูประทับใจ จากความประทับใจค่อยๆกลายเป็นความชอบ ซึ่งคนสายลุยอย่างหมูชอบก็ต้องจีบสิครับ หมูเพียรจีบแกง บวกไปกับการฝึกฝน การร้องการเต้นอยู่ตลอด ทำให้โปเต้ ตัวตึงของโรงเรียน และคู่หูเพื่อนสนิทพยศ อยากจะใช้หมูเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จ แต่หมูดันไม่ให้ความร่วมมือด้วย จึงเป็นศัตรูไปซะงั้น ทางฝั่งแกงที่โดนหมูจีบอยู่เรื่อย ถึงขั้นเรียกแกงว่าที่รัก แต่แกงด่ายับไม่ให้เรียกอีก หมูจึงตั้งชื่อใหม่ด้วยการแต่งเพลง จากที่รักเป็นที่แกง หวังแค่ให้พี่แกงเปิดใจ แกงที่เป็นคนคิดมาก เพราะมีปมในอดีต กลัวทำให้แม่เสียใจ พยายามไม่หวั่นไหว จนเนตรเพื่อนสนิทของแกงก็ได้ยุให้แกงทำตามใจตัวเอง ในจังหวะที่แกงยังลังเลอยู่ ฟ้าก็ส่งคุณโชน โปรดิวเซอร์รายการหนุ่มรูปหล่อมาดดีเข้ามา และความใจดีของแกงก็โดนใจโชนเข้าอย่างจัง โดยหารู้ไม่ว่าโชนคือลูกพี่ลูกน้องของหมูนั่นเอง ความฝันของหมูได้เป็นจริง ในเวลาผ่านไป หมูได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงกัมซึ่งประกอบไปด้วยจัง พี่ใหญ่มาสุขุมของวง พยศ โปเต้ และหมูเอง ทั้งสี่คนได้เดบิวต์เป็นศิลปิน แต่การจะได้เป็นศิลปินนั้นกลับต้องแลกมาด้วยกฎเหล็กของค่าย คือห้ามมีแฟนเด็ดขาด เหมือนฟ้าถล่มลงตรงหน้า เมื่อความฝันของหมูกลับต้องแลกด้วยความรักของเขากับพี่แกง สุดท้าย เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามชม